นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรถตู้ของเรากันนะฮะที่ไปทำสีเอาไว้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้ น่าจะอยู่ในขั้นตอนการปะผุนะฮะเห็น ทาง พี่ช่างเนี่ยเขารายงานมาว่าผุเยอะมากทั้งในทั้งนอกนะกำลังผุกันอยู่แล้วก็จัดแต่งทรงเพราะว่าทรงที่ได้มานี่ก็ ยับเยินอยู่ประมาณนึงครับ เดี๋ยวเราไปดู ก็มาถึงอู่กันแล้วนะฮะนี่รถของเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับผม สภาพนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนจะมีการโป๊บางๆ ทาสีกันสนิมอะไรบางๆนะเกิดขึ้นนะ สภาพภายในนะครับผม ยังไม่ได้ขัด ด้านนี้นะครับที่เขามีการ แต่งทรงใหม่นะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาไปตัดผุมาแต่ ทรงมันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะต้องมีร่องให้ สำหรับ การใส่ซิลิโคนด้วย อันนี้ไม่รู้เขาปรับหรือยัง ในร่องรอย เนี่ยเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่ด้านหน้า ช่างเขาว่าตรงนี้มันมีการผุเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาก็เลยต้องปะผุใหม่ทั้งในและนอก แอร์นะฮะ ตอนนี้โดนหนูกัดไปแล้ว อันนี้ก็คือ ไปแล้วเรียบร้อย อันนี้คือเคาะแล้ว ไอ้ที่เป็นดึกๆๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวใช้โป๊บางๆเอาช่วยเกลี่ยเอา
รีดรีดบางๆ
แต่ก็ไม่ได้พอกเหมือนคราวก่อนเนี่ย อันนี้คือสียังหนาเลยนะยัง
ใช่มันต้องขูดออกพวกนี้ต้องขูด
ใช่ยังแบบจับแล้วยัง
ต้องขูดทิ้งหมด
รู้สึกได้เลย อันนี้ก็กะว่าเดี๋ยวจะลอกหนังข้างในทิ้งหมด อันนี้ทีแรกที่บุก
ยิ่ง ยิ่งข้างบนยิ่ง ที่เขาปะมา
อันนี้ปะมา
ยิ่ง แบบ
ตรงไหนคือรอยปะนี่ใช่ไหมตะเข็บนี่เชื่อมเนี่ย
เนี่ย อยู่ข้างล่าง เขาปะขอบเขาปะขอบ
นี่นี่ นี่รอยตะเข็บเชื่อม อันนี้คือทีแรกที่บุ๋ม ที่บุ๋มไปแล้วเขาจะพอกออกมา
ครับ
อันนี้ก็ตี
อันนี้เคาะเคาะขึ้นมาแล้ว
ตีขึ้นมาแล้ว ก็จะดูเหมือนจะเสมอแล้ว อันนี้คือมุม
อันนี้มุมข้างหน้า
มุมข้างหน้านี้ โดนอะไรมาบ้างครับ
ตรงนี้เมื่อก่อนมันบุบนะตรงนี้มันบุบ
อ่า
บุบเราผมเคาะขึ้นมาแล้ว ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไล่เก็บ
อ่า
เดี๋ยวไล่เก็บอีกที
เอออันนี้อย่าลืมอย่าลืมเดี๋ยวต้องหา ภาพภายในนะตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนแล้วมัน มันดู อยากรู้ว่าเปิดมาแล้วเจออะไร <laughs> เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
นี่รูบุบยังไงก็ต้องได้ทำ
ครับ
เนี่ย
ยังไงได้ลอกอยู่แล้วใช่ไหม
บุบบุบสองข้าง
คนนี้เดี๋ยวเราจะต้องลอกออกไป จะได้ดูเท่ๆหน่อยเป็นสีเทา ตามรถไปเลย สรุปว่าอันนี้ทีแรกเข้าใจว่าเป็น ของข้างหลังแต่จริงๆคือเป็นของข้างหน้า
ข้างหน้า
แล้วก็
เพราะไอ้ตรงใต้คอนโซลนั้นมีที่เก็บมันเลยต้องเอามาไว้ข้างหลัง
อืมแล้วก็สายพับหรือว่าสายตันก็ไม่รู้ตอนนี้ ไม่ออก ที่ฉีดน้ำไม่ออกนะครับข้างหน้า ตรงนี้คือ โดนชนมา ใช่ไหม
ครับ
โดนชนมาก็ หนาตึบเขาพอกไว้
ของเดิมมันต้องเป็น
ของเดิมมันต้องมีตะเข็บ
ใช่มันสันมันจะคม
ต้องมีสันคมแล้วก็เห็นตะเข็บเห็นอะไรนะอันนี้คือ
ฝั่งนู้นมันลึกเกิน
หนาๆเลย
ต้องได้ปะแล้ว
ทะลุเลยนะครับ มาอยู่กันที่ร้านทำสีรถนะครับผมวันนี้ก็มาเช็คดูว่ารถนี่ไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ การขูดสีนี่ก็ประมาณเดิมนะครับแต่ว่าเขามีการเคาะ แต่งทรงนะครับไอ้ที่มันเคย บุบแล้วก็โป๊เอาไว้เนี่ยตอนนี้เขาก็ เอ่อลงแถวขอบเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นอีกฝั่ง มีการเคาะขึ้นมาให้มันเสมอกันแล้วนะครับก็คือไม่ต้องโป๊หนาแบบนั้นแล้ว ก็ ดูเหมือนจะพอใจนะครับแล้วก็พี่เขาก็ รื้อออกมาเยอะเหมือนกันนะครับรื้อออกมามาตีนู่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าทำแบบฉับฉวยนะครับก็ เก็บเนียนอยู่ เก็บรื้อชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกมาหมดเลยครับ ก็หวังว่าจะออกมา สวยงาม อย่างเช่นรอยบุ๋มนี้นะครับ มันอยู่ข้างในครับอาจจะมองไม่ค่อยชัด เนี่ยมันบุ๋มลงไปครับ เนี่ยมันบุ๋มลงไปเนี่ย เขาก็ เราต้องใช้อุปกรณ์อย่างเงี้ย ลักษณะประมาณนี้ ในการที่จะแหย่เข้าไปนะ แล้วก็เคาะออกมาอย่างเงี้ยตีปั้ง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  เคาะออกมา ก็ถือว่าเป็นการ ดี ไอ วาย ที่สุดยอดมาก
มันบานเลยเนี่ยมันยุบเข้าไปเยอะเลย
มันบุบเข้าไป
ใช่
นี่ก็ต้อง
พอมันยุบปุ๊บมันก็ถมเข้าไปหมดเลยแล้วมัน
ต้องตีเพราะแต่มันมี
มันก็ต้องตีตัวนี้ขึ้นมาแต่งตัวนี้ขึ้นมาใหม่
มีตะเข็บ
แต่งตัวล่างขึ้นมาใหม่ครับ
อันนี้คือเดี๋ยวเขาต้องแต่ง แต่งใหม่แต่งให้เป็นร่องซิลิโคน
ใช่ ข้างหน้าเนี่ยยังมีร่องอยู่นะ เนี่ยมันต้องมีร่องน้ำไหลแบบนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้นั่นมันไม่มีร่องอะมันสนิทชิดไปหมดเลย
นี่ก็ไม่มี
ครับ ล่างล่างยังพอมีแต่บนนะไม่มีเลย ด้านนี้ไม่ได้เลยเนี่ยมันหาเนี่ยรอยที่จะต้อง เอาเข้าไปเนี่ย ต้องผ่าแล้วตีเข้าไป
เละไปหมด เข้ารูปเข้ารอยแล้วตรงนี้
เนี่ยไล่บงไล่บวมหมดนี่คือรอยที่ไล่บวมไฟไง
ครับ
เพราะว่าเหล็กมันชิ้นใหญ่ถ้าไม่ไล่มันจะเด้งบุงบองบุงบองเวลากดอะ
อืม
นะกดไม่ไป ถ้าเจอคนไม่ไล่บวมแล้วกดมันป้งปังป้งปังนั่นแหละ
จะบุ้ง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 เลย
นั่นแหละนั่นแหละบึ้มเบิ่มนั่นแหละคือเหล็กมันยืดแล้วมันโดนไฟแล้วมันยืดแล้ว ไอเนี่ยมันจะต้องเป่าไปแล้วเอาผ้าชุบน้ำเป่ายุบเป่าชุบไปเพื่อให้เหล็กมันหุบยุบตัวเข้ามันต้องใช้น้ำช่วยไง มันไปยากไอ้ตรงที่ไล่บวมถ้าคนไล่ไม่เป็นไปหมด
แล้ว ไอ้ตรงนี้ยังไงดี
ตัวไหน
ที่เมื่อกี้โทรถามผม
ก็ไม่รู้เนี่ยก็นั่งถ้าคุณเอาสีก็ขัดแล้วข้างบนยังไงอ่ะคุณไม่ไอ้พวกนี้คุณไม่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 ตีใหม่ใช่ไหม ไม่กูดใช่ไหมหรือไงหรือก็ต้องกูดอยู่ดีแหละไม่ไม่ว่าต้องติดตีไม้ปิดป่ะ
ไม่เก่า เอ้ยอันนี้มันมันมีไม้อยู่แล้วเดี๋ยวใช้อันเดิมเดี๋ยวผมไปหุ้มแต่ว่าไอ้พวกที่เป็นที่เขาหุ้มหุ้มหนังอ่ะ
ผมไม่รู้ใช้ไม้เดิมใช่ไหม
ใช่
โอเคลูกน้องบอกไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้ผมจะทิ้งหมดแล้วเลย
โอ้ยมาเอาเอาต้องดูด้วย
เอาไม้เดิม ไม่มันต้องเอาไปทำแบบเวลาคุณไปหุ้มมันมันเปลี่ยนไม้ใหม่อยู่แล้วแหละ
ใช่ไม่งั้นแบบหาย ผมกะทำเองได้ไงถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันไม่ยาก
อ่า ไปซื้อไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยแผ่นหนึ่งไม่กี่ตังค์เองไม่กี่ร้อยเอง่ซื้อมาแล้วก็
ใช
จิ๊กซอว์เดิน